ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนพบกับซีรีส์หมาหอนโฮมสเตย์ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับ เหตุการณ์หลังจากที่ฟลัฟฟี่กลับไปที่บ้านนั้นก็ผ่านไป1ปีแล้วนะครับ หลังจากที่ฟลัฟฟี่กลับไปหมาหอนโฮมสเตย์ก็เงียบเหงาเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เจสสิก้าทำอาหารกินก่อน ทำอาหารกินดีกว่า ฉันฝึกทำอาหารมาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ฉันทำอาหารเก่งแล้วจ้ะ เจสสิก้าเองก็ไปเปลี่ยนสีผมมาด้วยนะครับ นี่เห็นไหมลีลาการทำอาหารนางดูพัฒนาขึ้น เมื่อก่อนนะครับจะชอบทำขวดพริกไทยตกลงไปในกระทะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือพัฒนาแล้วนะครับ เก่งขึ้นเยอะเลย เรามาเปิดเกมที่เจสสิก้านะครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยนะ เอ๊ะแจ็คหายไปไหน ตอนนี้แจ็คออกมาวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ นี่เปิดตัวอย่างหล่อเลยเปิดตัวมากับชุดใหม่นะครับ ถึงเวลาจะผ่านไปแล้ว1ปีนะครับ แต่ว่าแจ็คก็ยังไม่เคยลืมฟลัฟฟี่เลยนะครับ แจ็คยังคงคิดถึงฟลัฟฟี่อยู่ตลอดเวลาเลย ไปเดี๋ยวโอ๊ตจะพาแจ็คไปหาฝูงดีกว่า คือแจ็คสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงนะครับ สวัสดีทุกคน มีใครอยู่ไหม อ้าวหัวหน้าแจ็คมาทำอะไรแต่เช้าเลย ฉันกำลังวิดพื้นอยู่เลยเนี่ย กำลังออกกำลังกายบริหารยามเช้า อากาศตอนเช้าเนี่ยมันสดชื่นดีจังเลยนะ เราไปตั้งตีออกล่ากันดีกว่าลอรี่
And Trib.
อะไรนะคะ ไปออกล่าแต่เช้าเลยเหรอ อุ๊ย ลอรี่คงจะไม่อยากไปออกล่าตอนเช้านะครับ ก็เลยฟัดกับแจ็ค ตีกันอย่างเมามัน เป็นภาพที่เห็นได้ทุกตอนนะครับ รู้สึกว่าแจ็คจะชนะแล้วนะครับ ตอนนี้แจ็คก็เป็นหัวหน้าที่ลูกน้องยอมรับแล้วนะครับ ไหนมาชักกะเยอะกับลูหน่อยดีกว่า ลูนี่ไม่เคยเปลี่ยนเสื้อเลยนะ เสื้อขาดแบบไม่ไหวแล้วอะ มา ลูนายมาชักกะเยอะกับฉันหน่อย เอ้า ลูลืมกายร่าง เอ๊ะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงลูกายร่างแล้ว เมื่อกี้คือเกมลวนนิดนึงนะครับ ตอนนี้หัวหน้าแจ็คก็กำลังสู้กับลูกน้องอยู่นะครับ เป็นการฝึกประลองยามเช้า เป็นการต่อสู้กันด้วยมิตรภาพนะครับ ไปต่อไปเราไปทำภารกิจกันดีกว่า ไปตั้งตี้ออกล่า เราไปล่ากับลูนะครับ ลูออกไปล่ากัน โอ้ยหัวหน้าแจ็คนี่วิ่งเร็วจังเลย เราเดินตามไม่ทันเลยเนี่ย ลูดูเหมือนว่าจะลงพุงแล้วนะครับตอนนี้ ดูเป็นหมาป่านุ่มฟู ดูอบอวบนะดูสิดูตัวหนาๆขึ้นนะเนี่ย ในระหว่างนี้แจ็คก็กำลังไปออกล่านะครับ เดี๋ยวพอได้อาหารมาก็จะเอาอาหารเสบียงไปเติมที่กลุ่มนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้แจ็คกลับมาแล้วแจ็คได้อะไรกลับมาบ้างเนี่ย ได้ซอยจุเฮ้ยได้กระชับปองกลับมาด้วยนะครับลองเปิดดูดีกว่า นี่แต่ว่าเป็นกระชับปองที่หาได้ทั่วไปนะครับแค่ดาวเดียว ขายก็ได้แค่25 บาทเองนะครับเราบริจาคให้กลุ่มไปเลยแล้วกัน มาบริจาคของ เอาบริจาคกระชับปองไม่ได้นะครับบริจาคได้แค่ซอยจุแล้วก็รูปปั้นหมาป่า ตั้งแต่แจ็ควิ่งเร็วได้นี่คือทุกอย่างสะดวกขึ้นมากเลยนะครับ
Wow.
ลอรี่กลับร่างแล้วนะครับแจ็คก็กลับร่างบ้างดีกว่า กลับเป็นแจ็คสุดหล่อคนเดิมนะครับ อุตส่าห์เปลี่ยนชุดมาใหม่ อยากให้เห็นความหล่อเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะให้แจ็คชวนทุกคนขึ้นไปเที่ยวบนภูเขากันดีกว่า เพิ่มเข้ากลุ่ม หมาป่าพวกนี้นี่กินมุมมามจังเลย ไปเที่ยวบนภูเขากันทุกคน แล้วคือแจ็คเนี่ยวิ่งเร็วสุดเลยนะทุกคน ลูกน้องอีก2คนคือตามไม่ทันเลยอะ ดูสิ แจ็คมาถึงยอดเขาแล้วว่า แล้วลอรี่กับลูล่ะอยู่ไหน คือลอรี่กับลูเดินช้ามากเลยทุกคนดูสิ คือแจ็คไปยืนรอนานแล้วนะเดี๋ยวหัวหน้าก็โกรธหรอกเดินเร็วๆสิ ลูกน้อง2คนนี้นี่ห่วงกินจังเลย เห็นวิวนี้แล้วก็นึกถึงฟลัฟฟี่ ผ่านไป1 ปีแล้วนะเนี่ย ไม่รู้ว่าป่านนี้ฟลัฟฟี่จะเป็นยังไงบ้างนะ คงกำลังมีความสุขอยู่แน่ๆเลย แจ็คก็ยังคิดถึงฟลัฟฟี่อยู่เลยนะครับ ว่าแต่ทำไมลูกน้อง2คนช้าจังเลย หัวหน้าแจ็คนี่ท่าทางจะว่างมากชวนเราขึ้นไปบนภูเขา ไกลก็ไกลเหนื่อยก็เหนื่อย อย่าบ่นนะลอรี่เดี๋ยวเธอก็โดนลดขั้นอีกหรอก เราขึ้นมาถึงแล้วหัวหน้าเราจะมาทำอะไรบนนี้ล่ะ ลูนี่ก็ไม่ยอมวางอาหารเลยนะครับลอรี่อย่าเพิ่งไป มีสิทธิ์อะไรมาเดินหนีหัวหน้าตอนนี้ เดี๋ยวโอจะให้แจ็คเลื่อนขั้นให้ลูดีกว่า ในฐานะที่ลูเป็นเพื่อนที่ดีกับเรานะครับ ฝูงหมาป่า ลำดับขั้นในฝูงเลื่อนขั้นเป็นเบต้านะครับ ลูฉันจะเลื่อนขั้นนายนะให้นายเป็นเบต้า จริงเหรอครับหัวหน้าแจ็ค ขอบคุณมากเลยนะครับ ส่วนลอรี่เนี่ย หายไปเลยไม่ค่อยเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มเลยอะแถมยังคอรหาแจ็คบ่อยอีก ไหนดูซิว่าเราทำอะไรกับนางได้บ้างคือตอนนี้เราลดขั้นลอรี่จนต่ำสุดแล้วว่าเหลือแค่ไล่ออกจากฝูงแต่เราไม่ไล่นะครับสงสารนาง เราจะปล่อยนางไปนะครับ มาลูเรามาแข่งชักเกยอร์กันอีกรอบนึงดีกว่าเมื่อกี้นายลืมกลายร่างนายเลยแพ้ฉันเลย มาเดี๋ยวเราจะมาชักเกยอร์กับลูบนนี้นะครับ ดูซิว่าใครจะชนะแจ็คก็ยังชนะอยู่ดีอ่ะ หัวหน้าเนี่ย แข็งแรงจังเลยนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ฉันขึ้นมาบนเนี้ยฉันก็คิดถึงฟลัฟฟี่ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง ฉันเองก็เคยมาชักเกยอร์กับฟลัฟฟี่บนนี้แหละ ตอนนั้นน่ะมีความสุขมากๆเลย ฉันคิดถึงเขาน่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งฟลัฟฟี่ก็จำหัวหน้าได้เองแต่ว่าตอนนี้มาสู้กับผมก่อนดีกว่า นี่แน่นี่แน่นี่แน่ คือหมาป่านี่ก็วันๆสู้กันอย่างเดียวเลยนะครับเอาตีกันตีกันเข้าตีกันเข้าไปแยกย้ายกันกลับบ้านดีกว่า ฉันหิวข้าวแล้ว ตอนนี้เราก็ได้แต่คิดนะครับว่าเมื่อไหร่ฟลัฟฟี่จะความจำกลับคืนมานะครับแล้วก็โผล่มาหาแจ็คที่นี่สักที แล้วทำไมลอรี่มาที่บ้านล่ะเนี่ย มาชวนเข้ามาก่อนแล้วกัน เข้ามาสิลอรี่จะมาหาเจสสิก้าเหรอ เดี๋ยวให้แจ็คกลับร่างก่อนนะครับ ตอนนี้โอจะให้แจ็คลงมากินข้าวนะครับ เอาเจสสิก้าทำไมเธอมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะ ยืนอยู่มืดๆอย่างเงี้ยน่ากลัว ฮ่าก็ตอนนี้บ้านโดนตัดน้ำตัดไฟนะสิ จะมามีนโยบายตัดน้ำตัดไฟอะไรตอนนี้น่าเบื่อจังเลย ไปจุดไฟเล่นนอกบ้านดีกว่า ฮ่าฉันอยากให้แจ็คมีความสุขจังเลย เมื่อไหร่ฟลัฟฟี่จะกลับมานะ ตอนนี้แจ็คก็มานั่งข้างๆเจสสิก้านะครับ แจ็คช่วงนี้นายโอเคไหมเนี่ย
Shamavra Brahe,
นายยังคิดถึงฟลัฟฟี่อยู่ใช่ไหมฉันรู้นะฉันดูออก
Anapano, Kiarba Walasif, Spabin, Binve,
ถ้าคิดถึงทำไมไม่ลองไปหาเขาดูล่ะ
Brisham,
ตอนนี้เขาดังจะตาย
Wapatub, Prita, Wabarani Zinze,
หนังสือเขาน่ะขายดีมากเลยนะ
Bayumi, Jospa, Virtual Closeness.
ฉันยังแอบอ่านนิยายของเขาเลย
Kiarba
เรื่องความรักของคนกับมนุษย์หมาป่า
Spabin.
ฉันว่าฉันไม่อ่านดีกว่า ถ้าเกิดฉันอ่านเดี๋ยวฉันก็จะคิดถึงเขาขึ้นมาอีกนะ ปล่อยเป็นอย่างนี้แหละดีแล้ว
Tobano.
ให้เขาทำตามความฝันให้เต็มที่เถอะ คือตั้งแต่แจ็คเคลื่อนไหวรวดเร็วเนี่ยเราตามแจ็คไม่ทันเลยนะครับ ดูสิเอาไปอีกแล้ว สงสัยแจ็คคงจะกลบเกลื่อนความคิดถึงนะครับเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวก็ออกกำลังกาย นิยายของฟลัฟฟี่เนี่ยสนุกจะตาย อยากให้แจ็คอ่านจังเลย แต่ว่าแจ็คน่ะดื้อมากเลย ไม่ยอมอ่านเลย กลัวอ่านแล้วคิดถึง แต่ถึงไม่อ่าน ฉันว่าแจ็คก็คิดถึงอยู่ดีนั่นแหละ มาเดี๋ยวเราขอปิดการเคลื่อนไหวรวดเร็วชั่วคราวก่อนนะครับ เพราะว่าเราตามแจ็คไม่ทัน เห็นกองไฟแล้วก็คิดถึงฟลัฟฟี่จังเลย เราก็มีจูบแรกกับฟลัฟฟี่ที่นี่แหละ หน้ากองไฟเนี่ย
Uh-huh, Zeloib.
คิดถึงจังเลย ตอนนี้แจ็คก็ได้แต่คิดถึงฟลัฟฟี่นะครับ แต่ในระหว่างที่คิดถึงแจ็คก็ต้องดำเนินชีวิตทุกๆวันอย่างปกตินะครับ เพราะว่าตอนนี้แจ็คก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนั่นคือเป็นหัวหน้านั่นเอง แจ็คเราเข้าไปดูหนังกันดีกว่า ฉันอยากดูหนังน่ะ เจสสิก้าวันๆเธอนี่ดูแต่หนังจริงๆเลยนะ ก็ฉันชอบนี่นะ ฉันไม่ค่อยมีอะไรทำเนี่ยฉันก็ชอบดูหนัง ตอนนี้สองพี่น้องก็กำลังดูหนังกันอย่างมีความสุขนะครับ ถึงแจ็คจะคิดถึงฟลัฟฟี่แต่ว่าแจ็คก็เศร้าน้อยลงแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาเป็นปีแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าชีวิตของฟลัฟฟี่เป็นยังไง เมื่อกี้ที่เจสสิก้าบอกว่าฟลัฟฟี่เป็นนักเขียนชื่อดัง ตอนนี้ฟลัฟฟี่จะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูฟลัฟฟี่กันเลยดีกว่า ไปกันเลย1 ปีผ่านไปนะครับ ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็เป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงแล้วนะครับ เพราะว่านิยายที่ฟลัฟฟี่เขียนลงไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คืออยู่ดีๆก็โด่งดังขึ้นมา แล้วก็ได้เอาไปตีพิมพ์เป็นหนังสือนะครับ แถมปีหน้ายังมี plan ที่จะเอาไปทำเป็นซีรีส์อีกด้วย
Wow.
ฟลัฟฟี่นี่เก่งมากๆเลยนะครับ และนอกจากชื่อเสียงของฟลัฟฟี่ที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ฐานะของฟลัฟฟี่เองก็ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ฟลัฟฟี่ได้ย้ายมาอยู่บ้านที่ใหญ่กว่าเดิม ดูสิ หรูหราขึ้นตั้งเยอะแน่ ฟลัฟฟี่ของเราก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะครับ แถมตอนนี้ยังดูภูมิฐานมากขึ้นด้วย ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็มาดูหนังคนเดียวนะครับ ในวันแห่งความรัก วันนี้เป็นวันแห่งความรัก น่าเบื่อชะมัด ดูหนังดีกว่า ทำไมเรารู้สึกว่าวันแห่งความรักเนี่ย เราจะต้องอยู่กับใครสักคนนะ จนถึงตอนนี้ผ่านไปเป็นปีแล้ว เราก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดี มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเนี่ย คือความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นกับฟลัฟฟี่นะครับ ก็ยังไม่ได้หายไปนะครับ แต่ว่าฟลัฟฟี่ก็พยายามจะโฟกัสที่งานมากกว่านะครับ ก็เลยตั้งใจกับงานเขียน เขียนหนังสือจนโด่งดังเลยนะครับ เบื่อจังเลย ออกไปหาอะไรทำดีกว่า นั่นสินะฟลัฟฟี่ ออกไปหาอะไรทำดีกว่า ฉันเห็นเธอแล้วฉันก็เบื่อแทนนะ ฟลัฟฟี่ก็ไปหยิบหนังสือมาอ่านนะครับ อ่านเพื่อที่จะเติมความรู้ใหม่ๆ จะได้มีแรงบันดาลใจในการเขียน แต่ว่าหนังสือเนี่ยฉันก็อ่านมาหมดทุกเล่มแล้วนะ ออกไปข้างนอกดีกว่า ไปออกไปเที่ยวข้างนอกกันดีกว่า ในวันแห่งความรักนี้ฟลัฟฟี่ก็ไม่รู้จะอยู่กับใครดีนะครับ ก็เลยโทรชวนพี่สาวออกมาเที่ยวหอศิลป์กัน แต่ว่าตอนนี้ฟลัฟฟี่อยู่ดีๆก็เอาจานไปล้างเฉยเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าพี่สาวของฟลัฟฟี่กันดีกว่า เมื่อกี้น่าจะเห็นแวบๆแล้วนะครับ ไม่รู้เดินไปไหนแล้วนี่ไงคนนี้ ชวนมาหอศิลป์ด้วยกัน แล้วเดินหายไปไหนเนี่ย คนนี้คือพี่สาวของฟลัฟฟี่นะครับ ชื่อว่าพี่เมเปิล เป็นยังไงบ้างจ๊ะพ่อนักเขียนคนดัง พี่ก็พูดเกินไป ก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นสักหน่อย แล้วพี่สบายดีไหมครับ สบายดีอยู่แล้วจ้า ตอนนี้กิจการกำลังเจริญรุ่งเรืองเลย ถ้าวันไหนพี่ว่างๆไปเที่ยวที่บ้านผมบ้างก็ได้นะครับ บ้านผมน่ะใหญ่โตแล้วนะ นายนี่ขี้โมจังเลยนะจ๊ะ ได้จ้ะ เดี๋ยววันไหนฉันจะแวะไป นี่วันนี้ฉันพาหลานสาวนายมาด้วยนะ เขาบอกว่าเขาอยากมาหานายมากเลยน่ะ เขาภูมิใจมากเลยนะ ที่มีคุณน้าเป็นนักเขียนชื่อดังน่ะ แล้วไหนล่ะ ลูกสาวตัวดีของพี่น่ะ น่าจะเดินเล่นอยู่แถวๆนี้แหละจ้ะ เห็นเดินโฉบไปโฉบมานางชอบงานศิลปะน่ะ งั้นผมไปเดินหาก่อนนะครับ อ๋อ อยู่นี่เอง คุณนาฟัฟฟี่ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ
Leto Blofa.
นายังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อนหนูน่ะ อ่านนิยายของนาทุกคนเลยนะคะ ทุกคนชอบมากเลยล่ะค่ะ แหมได้ยินอย่างนี้ก็ภูมิใจจังเลย ว่าแต่เธอไม่ต้องเรียกฉันว่านาก็ได้นะ จริงๆเรียกว่าพี่ก็ได้ อายุเราก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ก็แหมคุณนาเป็นน้องชายของแม่หนูจะให้หนูเรียกว่าอะไรล่ะคะ เรียกว่าพี่ก็ยังไงอยู่นะคะ เรียกนาเลยค่ะ ดีแล้ว เราลงไปดูงานศิลปะกันเถอะนะคะ ข้างล่างน่ะมีรูปสวยๆเต็มไปหมดเลย ไปกันเถอะค่ะ ไปกันเร็ว ไปกันเร็ว ตามมาเร็วๆสิคะ นานี่เดินช้าจังเลย สู้หนูก็ไม่ได้ สงสัยจะแก่แล้ว ฉันเพิ่งจะอายุ 25 เองนะ แก่เกินอะไรกัน รูปนี้สวยจังเลยค่ะ หนูชอบมากเลย คุณแม่คุณนาดูสิคะ วินั่นมันฟลัฟฟี่นี่ นักเขียนชื่อดัง ฉันรู้จัก ฉันอ่านงานเขียนของเขา โอ้ยสุดยอดไปเลยอะ คือตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็เป็นคนดังแล้วนะครับ คือตรงเนี้ยวุ่นวายมากเลยอะเดี๋ยวเราพาพี่สาวแล้วก็หลานไปบ้านดีกว่านะครับ คือยืนตรงนี้รู้สึกวุ่นวายเกินไปนะครับ ไปกลับบ้านกันดีกว่า มาเข้ามาในบ้านกันก่อนสิ นั่งตามสบายเลยนะ คิดซะว่าอยู่บ้านตัวเองก็แล้วกัน โอ้โห บ้านสวยจังเลยค่ะ หนูก็อยากมีบ้านแบบนี้บ้างจังเลย มาฟลัฟฟี่มาทำอาหารให้พี่สาวแล้วก็หลานกินดีกว่า แหม บ้านนี้นี่บรรยากาศดีจังเลย สงสัยจะต้องมาบ่อยๆซะแล้ว อันนี้คือพี่สาวของฟลัฟฟี่นะครับ เป็นสาวสวยแซ่บนักธุรกิจนะครับ ส่วนหลานสาวของฟลัฟฟี่ ทุกคนพอจะเดาออกหรือเปล่าว่าเป็นใคร โอจะยังไม่เลื่อนเมาส์ไปโดนตัวเขานะครับ คิดว่าทุกคนดูหน้าก็น่าจะเดาออกนะ อุ๊ย เราไม่แอบดูนางฉี่นะครับ มาฟลัฟฟี่เรียกทุกคนมากินข้าวสิ ทำเสร็จแล้วก็หยิบกินคนเดียว ง่ำง่ำง่ำอร่อยจังเลย คุณนาทำอาหารเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ก็ทำไปมั่วๆน่ะ นี่ได้ข่าวว่านิยายของฟลัฟฟี่น่ะ จะได้ทำเป็นซีรีส์ด้วยนะ
New.
อุ๊ย จริงเหรอคะ คุณนานี่สุดยอดไปเลยนะคะ
Ah, Zamaloy. Any fest Yebakla.
เฮ้ย หนูดีใจจังเลย รอชมเลยค่ะ
Biso.
หนูชอบซีรีส์วาย
Pa.
ชอบมากๆ ไหนๆก็มาแล้ว ขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อยดีไหม บ้านเนี้ยข้างบนก็สวยนะ เฮ้ย อลังการมากๆเลย คือพี่เมเปิลทำไมเดินขึ้นเดินลง นางเป็นอะไร อ๋อ นางอยากเล่นเดอะซิมนะครับ
Piba Deso.
คุณนาคะ คือตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วค่ะ
Trip, Balafoy, huh?
แม่หนูเรียก แล้ว
Hey, Muchi Peachy.
แล้ววันหลังหนูจะมาเที่ยวเล่นใหม่นะคะ
Trip.
หนูดีใจด้วยนะคะ
Zamorve. Weibo.
ที่คุณน้าโด่งดังขนาดนี้
Amicus.
หนูภูมิใจมากๆเลยค่ะ
Banabu.
แล้วหนูก็อยากมีบ้านใหญ่ๆเหมือนคุณน้าบ้างนะคะ
Banoa Swanks? Weibo.
สักวันหนึ่งหนูจะเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆเลยนะคะ
Barzaza
แล้วก็มีบ้านให้ใหญ่กว่าคุณน้าอีกค่ะ คอยดูนะคะ ขี้โม้จริงๆหลานคนนี้ รู้หรือยังครับว่าคนนี้คือใคร เฉลยนะครับ หลานของฟัฟฟี่คนนี้ก็คือคาราเมลนั่นเอง คาราเมลเป็นลูกสาวของเมเปิลนะครับ เมเปิลก็คือเป็นพี่สาวของฟลัฟฟี่ ก็เท่ากับว่าฟลัฟฟี่มีศักดิ์เป็นคุณน้าของคาราเมลนั่นเอง แต่ว่าเมเปิลเขาก็มีลูกเร็วนะครับ ก็เลยแบบน้ากับหลานอายุห่างกันไม่มากนะครับ คาราเมลก็เป็นเด็กดีมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ช่วยเก็บขยะด้วย ตอนนี้เราให้คาราเมลเขากลับบ้านไปดีกว่านะครับ เพราะว่าเราอยู่กันมาจนดึกแล้ว คุณแม่ก็กลับบ้านไปก่อนแล้ว คาราเมลก็ไม่ยอมกลับบ้านสักที คุณนาคะ หนูง่วงนอนแล้วค่ะ หนูกลับบ้านก่อนนะคะ ไว้วันหลังจะมาเที่ยวใหม่ ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็กำลังเข้านอนนะครับ ห้องนอนของฟลัฟฟี่นะครับจะสามารถมองเห็นตึกได้คือวิวสวยมากเลยนะครับดูสิ
Wow.
ถึงตอนนี้ฟลัฟฟี่จะมีทุกอย่างแล้วนะครับมีทั้งเงินมีทั้งชื่อเสียง มีทั้งบ้านใหญ่โตนะครับ แต่ฟลัฟฟี่เองก็ยังรู้สึกขาดอะไรบางอย่างอยู่ดีอะ ทำไมเราเห็นสถานที่ตั้งแคมป์แล้วเรารู้สึกคุ้นอะไรบางอย่าง รอบกองไฟเหรอ เราเคยทำอะไรหน้ากองไฟนะ หรือว่าจะเป็นที่หมาหอนโฮมสเตย์ แต่ทำไมนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกเลยล่ะ เราเคยยืนอยู่กับใครหน้ากองไฟ เรานี่เริ่มฟุ้งซ่านแล้วมาเขียนหนังสือต่อดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเราถึงคุ้นๆเรื่องการเขียนยังไงก็ไม่รู้ เราเหมือนเคยบันทึกอะไรสักอย่างไว้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าความทรงจำที่ขาดหายไปของฟลัฟฟี่เหมือนจะเริ่มกลับคืนมานะครับ แต่ก็ยังเป็นความทรงจำที่ลางๆอยู่ ทำไมวันนี้เราถึงรู้สึกแปลกๆล่ะ ทำไมกันนะ เหมือนว่าเราจะนึกอะไรออกได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องหมาหอนโฮมสเตย์น่ะ เราเคยบันทึกอะไรสักอย่างไว้ เดี๋ยวเราลองเช็คคอมเก่าของฉันหน่อยแล้วกัน คอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของฟลัฟฟี่ยังเก็บไว้อยู่เลยนะครับ ถึงตอนนี้ฟลัฟฟี่จะเปลี่ยนคอมพิวเตอร์แล้วแต่ว่าก็ยังมีข้อมูลอยู่ในคอมเก่านะครับ ฉันเคยบันทึกอะไรไว้นะ แล้วฉันซ่อนไฟล์ไว้ที่ไหนแล้วเนี่ยฟลัฟฟี่ก็นั่งหาไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
Many hours later.
ฟลัฟฟี่ก็นั่งหาข้อมูลนานมากเลยนะครับหาตั้งแต่บ่ายจนตอนนี้คือจะ1 ทุ่มแล้วนะครับฟลัฟฟี่เองก็ยังไม่เจอข้อมูลที่ฟลัฟฟี่เคยบันทึกไว้สักทีอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าฟลัฟฟี่เอาไปซ่อนไว้ที่ไหน สงสัยฟลัฟฟี่เองเนี่ยจะเป็นพวกที่แบบชอบซ่อนไฟล์นะครับซ่อนไว้หลายๆโฟลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยโฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์ หาไม่เจอเลย ออกไป relax สักหน่อยดีกว่า คืนนี้นี่มืดชะมัดเลย มืดจนมองไม่เห็นพระจันทร์เลย ทั้งๆที่เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงแท้ๆเลย เราอยากดูพระจันทร์จังเลย เดี๋ยวนะ พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวง ใช่แล้ว ฉันนึกออกแล้วว่าไฟล์นั้นอยู่ที่ไหน ฉันนึกออกแล้วนึกออกแล้วพระจันทร์เต็มดวงใช่แล้ว นี่ไงเราซ่อนโฟลเดอร์ไว้ในนี้ แล้วตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็นึกออกแล้วนะครับว่าเก็บไฟล์ที่เคยบันทึกตอนที่อยู่หมาหอนโฮมสเตย์ไว้ที่ไหน โอ๊ยทำไมปวดหัวจังเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ฉันไม่อยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ก็นายเป็นหมาป่าไงล่ะนายกลายร่าง ใช่แล้วเราเคยเป็นมนุษย์หมาป่านี่ แล้วแจ็คก็คอยฝึกให้ร่างกายฉันรับกับร่างมนุษย์หมาป่าได้ นายต้องหัดควบคุมสัญชาตญาณ อะไรกัน มันแปลกตรงไหน ก็ฉันปวดฉี่ฉันก็ฉี่ เป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ย มันเหนื่อยชะมัดเลย แต่ตอนนั้นฉันก็มีความสุขมากเลยนะ แล้วทำไมฉันถึงมีความสุขล่ะ ใช่แล้วแจ็ค ฉันนึกออกแล้ว ฉันขอโทษนะ ที่ให้นายรอเป็นปีเลย นายจะยังคิดถึงฉันอยู่หรือเปล่านะ หรือว่านายจะมีแฟนใหม่ไปแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้คบกันสักหน่อย ฉันทนความรู้สึกนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละแจ็ค ฉันจะไปหานาย ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็ออกจากบ้านมาตอน 5 ทุ่มนะครับ เพื่อที่จะไปที่หมาหอนโฮมสเตย์
Many hours later.
ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็มาถึงที่มูนวูดมิลแล้วนะครับ คือมาดึกๆดื่นๆแบบนี้เลย เพราะว่าทนคิดถึงแจ็คไม่ไหวนะครับ ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวนะครับ แล้วก็พระจันทร์เต็มดวงด้วย ถึงเวลาจะผ่านไปตั้ง1 ปีแล้วนะครับแต่ว่าในที่สุดความทรงจำของฟลัฟฟี่ก็กลับคืนมานะครับ ฉันจะไปหานาย นายต้องรอฉันนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ฟลัฟฟี่จะป่วยด้วยนะครับ ตัวร้อนเนื่องจากความเจ็บป่วย เป็นเพราะความรักนะครับ ทำให้ฟลัฟฟี่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็มาถึงหมาหอนโฮมสเตย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในสภาพที่แบบ ไม่สบายด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพอแจ็คเจอหน้าฟลัฟฟี่แล้วแจ็คจะรู้สึกยังไงบ้าง แจ็คจะตื่นเต้นหรือว่าแจ็คอาจจะแบบทำใจได้แล้วลืมฟลัฟฟี่ไปแล้วหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะครับ ตอนต่อไปเนี่ยเป็นตอนจบแล้วนะครับ อย่าพลาดชมเลยนะ ตอนนี้เจสสิก้าเองก็ออกมาต้อนรับฟลัฟฟี่แล้ว แต่ว่าเราจะขอจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย